สรุปทุกความใหม่นะครับผมในตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า Series รอบนี้เนี่ยมันเจ๋งมันเด่นมันดีกว่ารุ่น เอส แปด รุ่นเก่ายังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาเจาะและก็เล่าให้ฟังนะครับ และที่ตี๋ไอซ์ถืออยู่ตอนนี้นะครับผมนี่ก็คือตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า ตัวใหม่เลยนะครับผม ซึ่งรอบนี้บางคนบอกเอ้ยมันต่างกับตัวของ เอส แปด ยังไง เอส แปด มันก็ถือว่าใช้ประสิทธิภาพดีอยู่แล้วนะครับ เขาจะไปทางไหนได้ต่อนะครับ อยากจะบอกว่ารอบนี้นะครับในตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า Series นะเขาจะมาด้วยกันอยู่ เอส เก้า นะครับ เอส เก้า Plus และก็แน่นอน เอส เก้า Ultra ที่จอใหญ่เบิ้ม สิบสี่จุดหก นิ้วไปนะครับ แต่ที่ไอถือตัวนี้คือ Tab เอส เก้า ที่เป็นขนาดที่หลายๆคนอาจจะเฮ้ยชอบแล้วก็พกพาได้ง่ายนะครับ รอบนี้มันเก่งขึ้นมายังไง อย่างแรกเลยนะครับ เขาจะเน้นให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เอ้ย เอ๊ะ ปลอดภัยยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือเขาเสริมในเรื่องของมาตรฐานการทนฝุ่นทนน้ำมากยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ยตัวของแท็บนะครับผม หรือว่าแท็บเล็ตยี่ห้ออื่นก็ตามส่วนมากเขาอาจจะไม่ได้มีมาตรฐานในของการทนน้ำตรงนี้สักเท่าไหร่ แต่รอบนี้นะครับในฝั่งของแท็บ เอส เก้า เขาคำนึงถึงตรงนี้เผื่อบางคนเนี่ยเอาตัวของแท็บ เอส เก้า ตระกูล เอส เก้า Series ตรงนี้นะไปใช้งานอาจจะไปนั่งชิลๆนะครับผมริมทะเลบางทีเจ็ตสกีผ่านมาแป้วนะครับนะสาดใส่ หรือบางทีทำให้เราเนี่ยสามารถไปนั่งทำงานอยู่ริมสระน้ำนะครับผมชิลๆพอแบบมีเด็กกระโดดน้ำตุ้มนะสาดเข้ามานะครับผมก็จะรู้สึกว่าอุ้ยข้อมูลของฉันต้องแบบระวังขนาดนั้นไหมตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยหายกังวลเรื่องของตรงนั้นไปได้เลยนะครับผมอ่าถือว่ารอบนี้เก่งขึ้นมาก็คือการทนน้ำ ไอ พี หกสิบแปด เลยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เสริมเข้ามาในตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า Series รอบนี้ทำให้ทุกตัวเนี่ยเหมือนเป็นตัวท็อปทั้งหมดเลย <laughs> คือยังไงนะครับ คือหน้าจอของตระกูล Tab เอส เก้า รอบนี้ทั้งซีรีส์เลยนะครับ จะเป็นตัวของ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ทั้งหมด ตั้งแต่รุ่นของตัว เอส เก้า ตัวเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับผมจากตัวก่อนๆ เอส แปด เนาะตัวเริ่มต้นเขาจะได้หน้าจอเป็น ที เอฟ ที บางคนอุ๊ยรู้สึกว่า ที เอฟ ที มันเป็นเทคโนโลยีอาจจะเก่าไปหน่อย รอบนี้นะครับทาง Samsung จัดเต็ม Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ให้ทุกรุ่นจริงๆนะครับผมได้หน้าจอคมสวยชัดเท่ากันอย่างกับตัวท็อปนั่นเลยนะครับผมและนอกจากนี้เนี่ยเขายังคำนึงถึงหลายๆคนนะครับที่อาจจะพกตัวของ Tab เอส เก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนก็ตามไปทำงานที่นอกบ้านแล้วปรากฏว่าเฮ้ย มันสู้แสงไม่ได้นะรุ่นก่อนๆรอบนี้เขาอัปเกรดนะครับผมเติมเข้ามาทำให้หน้าจอเนี่ยสามารถสู้แสงได้ดีขึ้นทำงานในที่กลางแจ้งได้ดีขึ้นด้วยนะครับนอกจากจะคมแล้วต้องสามารถทำงานได้ทุกที่แม้อยู่ในกลางแจ้งเอออันนี้เขาอัปเกรดมาเลยนะครับผมและนอกจากเรื่องของหน้าจอแล้วนะครับผมในฝั่งของสเปคตัวนี้เนี่ยเขาก็เสริมความเร็วความแรงขึ้นมาใช้เป็นตัวของ Snapdragon แปด Gen สอง นะครับผมที่จะทำให้การประมวลผลหลายๆอย่างนะครับเร็วแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้อยากจะเจาะลึกนิดนึงนะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยหน้าจอหลายๆอย่างทุกตัวได้เท่ากันนะครับตัวของความจุหรือว่าแรมเนี่ยทุกตัวจะเท่าเหมือนกับหน้าจอไหมนะครับไอ้ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีการแบ่งแยกนิดนึงนะครับในตัวของ Tab เอส เก้า นะครับตัวน้องเขาตัวเริ่มต้นนะครับผมจะได้อยู่ที่แรมแปดนะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ถ้าเป็นตัว Plus กับตัวของ Ultra ที่หน้าจอใหญ่ขึ้นไปเนี่ยอันนั้นจะเป็นแรมสิบสอง กับความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับผมก็จะแบ่งกันนิดนึงแต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสามตัวนะครับผมเขาก็จะตอบโจทย์ในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยในฝั่งของตระกูล Galaxy ได้นำแอปพลิเคชันนะครับผมเพื่อสำหรับใครที่ได้ทำงานสายจดสายศาสตร์ไอเดียนะครับผมวาดรูปจดๆเขียนๆลงไปอย่างแอปพลิเคชัน Good Note นะครับผมที่โอเคหลายๆคนอาจจะรู้ว่าอยู่ในฝั่งของ Apple นะครับแต่รอบนี้เนี่ยสามารถใช้งานในฝั่งของ Android และอยู่ในตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า ทั้งตระกูลใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับและเขาบอกว่าตัวของแอป Good Note ตรงนี้นะถ้าใครได้ตัวของ Tab S ไปนะครับผมเขาสามารถใช้งานได้ฟรีในปีแรกนะครับผมส่วนปีที่สองปีที่สามเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้รับผลตอบรับดีๆนะครับผมเขาจะพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงเออแต่ปีแรกเนี่ยใช้ Good Note ไปเลยฟรีๆศาสตร์ไอเดียกันไปเลยนะจ๊ะเฮ้อและนอกจากนี้อีกหนึ่งข้อเด่นนะครับที่ทาง Samsung เนี่ยอาจจะเหนือเหนือกับแต่ละเจ้านิดหน่อยก็คือตัวของปากกานะครับผม S Pen ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมาให้ในกล่องไม่ต้องซื้อแยกนะครับห้าพร้อมที่จะศาสตร์ไอเดียป้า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 จดจุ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 ดได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไปจ่ายเงินแยกซื้อปากกาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับผมและนอกจากใช้จดใช้ทำงานแล้วนะครับผมบางคนแน่นอนต้องเอาไป entertain เอ่อเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมด้วยความที่ Samsung เขามองไปในอนาคตนะนะครับว่าเกมหลายๆเกมเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่กำลังเข้ามานั่นคือตัวของ Ray Tracing นะครับที่จะทำให้การสะท้อนของแสงเงาต่างๆนะครับผมในเกมมันสมจริงมากยิ่งขึ้นตัวของ Samsung Tab เอส เก้า Series ทุกตัวตอนนี้นะครับผมเขาจะรองรับเทคโนโลยี Ray Tracing เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเกมไหนเนี่ยมีสามารถเปิดได้ตัวของ Tab เอส เก้า ตัวนี้ก็พร้อมที่จะรองรับทำให้ภาพสวยสมจริงในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับเออเป็นยังไงสายเกมได้ถูกใจแล้วล่ะนะครับเขามองไปถึงอนาคตอย่างนี้แล้วจริงๆนะ และนอกจากนี้นะครับความเก่งของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า หลายๆอย่างก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวของสมาร์ทโฟนในฝั่งของ Samsung Galaxy เนี่ยได้อย่างง่ายแล้วก็ seamless มากยิ่งขึ้นโยนรูปจากทางมือถือ Samsung โยนเข้ามาใน Tab เอส เก้า ตัวนี้ก็เชื่อมต่อได้ง่ายมากขึ้นอันนี้อีกหนึ่งอย่างที่เขาเสริมความเจ๋งเข้ามานะครับผมนั่นคือตัวของ Quick Share นะครับที่เราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวของโน้ตบุ๊กที่ใช้ระบบปฏิบัติการเป็นแบบ Windows และลงตรง Quick Share นะครับผมสามารถโยนไฟล์จาก Tab เอส เก้า เข้าคอม Windows ได้อย่างง่ายได้ง่ายได้ <laughs> เข้าคอม Windows ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ Seamless มากยิ่งขึ้นแล้ว และนอกจากนี้นะครับในฝั่งของ Steam Deck ที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Samsung นะครับเขาก็ยังคงเก่งและก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็จะเชื่อมต่อในฝั่งของเคสคีย์บอร์ดนะครับผมและก็ทำงานให้อารมณ์คล้ายแบบโน้ตบุ๊กหรือว่าตัวของคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมเข้าตัวของ Steam Deck ก็จัดการได้เลยนะฮะอ่าอันนี้ก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมนะจ๊ะอันนี้จากที่จับถือโบกไปโบกมานะครับหลายคนอาจจะสังเกตแอบเห็นนะครับผมว่าเฮ้ยดีไซน์ของ Tab เอส เก้า มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนั่นคือตัวของนี้ฐานกล้องตัวนี้นะครับผมมันหายไปแล้วนะจะเหลือแค่กล้องกลมๆตรงนี้นะครับผมแค่นูนๆออกมาอย่างเดียวเลยนะครับฐานกล้องหายไปเรียบร้อยเลยครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในแง่ของดีไซน์นะครับแต่โดยรวมก็ยังคงความเอ่อเท่ความเก๋ความเอ่อใช้งานได้ง่ายความหรูหราอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้แล้วกันถือว่ามาสรุปด่วนๆนะครับถึงข้อแตกต่างแล้วก็ความเจ๋งที่ตัวของ Samsung Galaxy Tab เอส เก้า Series รอบนี้เด่นขึ้นมากว่าตัวรุ่นเดิมๆเฮ้ยเพื่อนๆฟังแล้วนะครับผมรู้สึกว่า Tab เอส เก้า รอบนี้น่าใช้ขึ้นมากกว่าเดิมไหมหรือว่ามีจุดไหนที่เอ้ยยังขัดใจอยู่คอมเมนต์บอกกันได้หรือถ้าได้มารีวิวเต็มๆนะครับเพื่อนๆอยากจะให้ตี๋ไอซ์เนี่ยรีวิวในด้านไหนบ้างนะครับเจาะลึกในด้านไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับจะได้ทำให้เพื่อนๆได้เคลียร์เคลียร์กันไปเลยนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะประมาณนี้อย่าลืมนะฮะฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นได้รู้กันด้วยว่า Tab เอส เก้า Series รอบนี้มันเจ๋งกว่าเดิมยังไงแล้วนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับอืม